วิธีล้างไฟล์ขยะโทรศัพท์มือถือ วีโว่ ช่วยเพิ่มพื้นที่ว่างและมือถือเร็วขึ้น ให้เราแตะที่การตั้งค่าโทรศัพท์มือถือ เลื่อนมาแล้วแตะที่การจัดการระบบ ให้เราแตะที่แรมและพื้นที่เก็บข้อมูล ขั้นตอนที่ 1 ให้เราแตะที่แรมก็คือหน่วยความจำของโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับ แตะที่ล้างตอนนี้เป็นการล้างไฟล์ขยะหน่วยความจำนั่นเองนะครับ โทรศัพท์มือถือของเราจะขึ้นแจ้งเตือนอยู่ในสถานะที่ดีที่สุดแล้ว ต่อไปให้เราแตะย้อนกลับ ขั้นตอนที่ 2 แตะล้างข้อมูลพื้นที่ที่จัดเก็บข้อมูล โทรศัพท์มือถือของเราจะทำการสแกนหาไฟล์ขยะนะครับ จะขึ้นจำนวนปริมาณไฟล์ขยะ ขั้นตอนสุดท้ายให้เราแตะล้างข้อมูลทั้งหมด เสร็จเรียบร้อย ช่วยเพิ่มพื้นที่ว่างและมือถือของเราเร็วขึ้นนะครับ ทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ